คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวายชายรักชายแนวผู้ชายท้องได้ อาจมีถ้อยคำและความรุนแรงทางเพศ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมาะสม รายชื่อของสถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงจินตนาการที่ผู้เขียนได้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่เพียงเท่านั้น จึงเหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง SURVIVE SOUL YAOI Novel ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ มัมมี้ดาวเหนือกับแด๊ดดี้ท่านประธาน อี พี สองจุดสอง เนอร์เซอรี่ใกล้บ้าน เนื้อหาต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดยังไม่ได้รับฟังก็ย้อนกลับเข้าไปรับฟังก่อนนะคะ เพราะกรวิทย์รีบร้อนลงมาจากด้านบนบ้าน เสียจนเขาไม่ทันได้ติดกระดุมเสื้อไว้ตอนก่อนหน้า กระดุมเม็ดสุดท้ายถูกติดลงไปด้วยความเร่งรีบ เมื่ออีกมือหนึ่งที่เหลือหยิบรีโมทปลดล็อกรถซุปเปอร์คาร์คันหรูสีดำ ให้ประตูเปิดออกอย่างพอดี ฝ่ามือหนาของกรวิทย์สแกนลายนิ้วมือลงบนรถซุปเปอร์คาร์ทำให้เครื่องยนต์เริ่มสตาร์ท
จะไปที่ไหนกันดีครับบอส
เสียงทุ้มจากระบบคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมเครื่องยนต์ภายในตัวรถ เอ่ยถามผู้เป็นนายมาในทันที ที่เจ้าเครื่องยนต์มันถูกปลุกให้ตื่น ไปเนอร์เซอรี่ใกล้บ้านฉัน เสียงทุ้มนิ่งพูดบอก ในขณะที่สองฝ่ามือก็ยังสาละวนยุ่งเกี่ยวกับการหาเบอร์ของใครอีกคน ภายในเครื่องสมาร์ทโฟนตน กรวิทย์กดโทรออกไปที่สายนั้นโดยไม่รอช้า ลักษณะของคนที่ฉันโทรเข้ามาบอกในตอนก่อนนั้น เธอได้เข้าไปที่นั่นแล้วหรือยัง น้ำเสียงนิ่งถามไปที่ทางปลายสาย ไร้ซึ่งแววอ่อนโยนใดๆ เหมือนดังที่เจ้าตัวเคยใช้ทุ่มเสียงนั้น พูดคุยกับบุคคลที่เพิ่งได้เข้ามาอยู่ด้วยกันร่วมบ้าน เธอเข้ามาแล้วค่ะท่านประธาน ตอนนี้เธอกำลังร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ เธอ เธอมองดูช่างน่าสงสารมากๆเลยนะคะท่านประธาน หญิงสาววัยกลางคนที่เป็นคุณครูพี่เลี้ยงเด็กอยู่ในเนอร์เซอรี่ที่นั่น รายงานผู้เป็นนายใหญ่ของเนอร์เซอรี่แห่งนี้มา ตอนนี้เธอกับลูกอยู่ที่ไหน กรวิทย์ถามกลับไปทุ้มเสียงนิ่ง หากแต่ภายในใจก็ไม่แคล้วที่ต้องอดเป็นห่วงใครอีกคนอยู่ตลอดเวลา ทำไมเจ้าตัวถึงต้องรู้สึกผูกพันกับใครคนนี้มากจังนักนะ มันเกิดคำถามขึ้นมาในใจของกรวิทย์ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่อาจที่จะค้นหาคำตอบหรือเหตุผลใดๆมาให้กับตนเองได้ในเวลานี้ เอออยู่อยู่ที่ห้องของครูใหญ่ค่ะ กรวิทย์กดตัดสายไปแทบจะในทันทีเมื่อชายหนุ่มได้ข้อมูลตามที่ตนต้องการแล้ว เขามักไม่เคยสูญเสียเวลาอันมีค่า คุยกันกับใครที่ตัวเองไม่ให้ความสำคัญมากเกินกว่าหนึ่งนาที ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที รถซุปเปอร์คาร์คันหรูสีดำ ก็แล่นเข้ามาจอดในลานจอดรถของเนอร์เซอรี่ชื่อดังของเมืองนี้ เหล่าครูพี่เลี้ยงเมื่อรู้ว่าท่านประธานใหญ่จะเข้ามาในเนอร์เซอรี่ ก็ต่างออกมายืนเรียงราย ตั้งแถวตอนเรียงหนึ่งเพื่อต้อนรับเขาตรงทางเข้า ร่างลำตัวบุคลิกสง่างามที่มีขนาดความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร มองดูช่างภูมิฐานภายใต้ชุดเสื้อผ้าที่เจ้าตัวใบหน้าหล่อเหลาเรียบเฉยได้สวมใส่ ดวงตาคม คิ้วเข้ม ริมฝีปากหยักบนล่างมักจะวางเรียบนิ่ง บ่งบอกออกมาทางสีหน้าว่าเจ้าตัวคนร่างสูงใหญ่หล่อเหลาผู้งดงามสง่าตรงหน้านั้น เจ้าตัวน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยกันสักเพียงใด ท่านประธานสวัสดีค่ะ เหล่าครูพี่เลี้ยงที่เป็นสาวยุโรป บ้างก็ตาสีฟ้า ผมสีบรอนซ์ทอง บ้างก็ผมสีน้ำตาล อายุลดหลั่นไล่เลี่ยกัน แต่โดยรวมแล้วพนักงานครูพี่เลี้ยงของเนอร์เซอรี่ที่นี่ มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปกันทุกคน เธอกับลูกอยู่ที่ไหน กรวิทย์ไม่ได้สนใจเหล่าพนักงาน ที่ออกมายืนรอต้อนรับและทักทายตนเลยสักน้อย เขาห่วงใยแต่อีกคนที่มุ่งหมายหอบเอาลูกนำมาฝากเลี้ยงไว้อย่างที่นี่ เออ ยังอยู่ที่ห้องของคุณครูใหญ่ค่ะ เสียงหัวหน้าครูพี่เลี้ยงของที่นี่ เอ่ยตอบเจ้านายหนุ่มหล่อชาวไทยไป ใครเขาก็รู้ดีถึงความเย็นชา ไม่ชอบสุงสิง แถมยังดุมากๆอีกของท่านประธานหนุ่ม ที่เป็นเจ้าของบริษัทในเครือธุรกิจมากมายในสวีเดน ซึ่งรวมทั้งเนอร์เซอรี่เล็กๆ หากแต่มีชื่อเสียงแห่งนี้ด้วย ได้โปรดเถอะนะครับคุณครูใหญ่ ได้โปรดรับฝากเลี้ยงลูกสาวตัวน้อยของผมเอาไว้ด้วยอีกสักคน ผมจะต้องได้กลับไปเรียน ได้ไปหาสมัครงาน เพื่อเข้าทำเป็นพนักงานประจำในอีกหลายที่ แล้วถ้าคุณไม่รับ ผมจะต้องแย่แน่ๆเลยนะครับ ดาวเหนือร้องห่มร้องไห้ กอดร่างน้องเพลงดาวพลางสะอื้นไป คุณครูใหญ่ซึ่งเป็นผู้บริหารของเนอร์เซอรี่แห่งนี้ มองเด็กหนุ่มที่ต้องได้กลายมาเป็นแม่คน แถมยังโอบกอดลูกน้อยตนเอาไว้ในอ้อมแขนบาง พลางร่ำร้องไห้สั่นสะอื้นต่อหน้าเขาไปด้วยความสงสาร ชายผู้ทรงคุณวุฒิ และมากไปด้วยประสบการณ์นั้นล่วงรู้ดีถึงปัญหาของเหล่าบรรดาผู้ปกครอง กับการที่จะต้องได้เจียดสละเวลาอันมีค่าในการได้ใช้ช่วงเวลาดีๆอยู่ด้วยกันกับลูก ที่เป็นอนาคตอันสดใสของโลกใบนี้ เพื่อออกไปสร้างรายได้มาเลี้ยงดูปากท้อง แต่จะทำอย่างไรได้ เขาเป็นเพียงแค่ครูใหญ่ของที่นี่ แต่ไม่ใช่เจ้าของเนอร์เซอรี่แห่งนี้ ในเมื่อเจ้าของตัวจริง บอกว่าไม่ให้รับฝากเลี้ยงดูลูกของคนคนนี้เอาไว้ เขาซึ่งเป็นเพียงแค่พนักงานประจำ ที่ทำหน้าที่เป็นแค่ผู้บริหารเนอร์เซอรี่แห่งนี้ ก็คงจะไม่มีปัญญาช่วยอะไรคนตรงหน้าได้ ถึงแม้ว่าภายในใจจริงแล้ว คุณครูใหญ่เขาอยากจะช่วยคุณแม่หนุ่มน้อย ที่มายืนกอดลูกร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้น ราวกับปานจะขาดใจตรงหน้าตนเอาไว้มากสักแค่ไหนก็ตามที คนที่ร้องไห้ปานจะขาดใจ เมื่อรู้ว่าไม่อาจที่จะฝากลูกเอาไว้ให้ที่นี่ช่วยรับเลี้ยงดู จะต้องมีปัญหาและภาระในชีวิตของเขากันมากมายหนักหนากันสักเพียงไหน กรวิทย์ยืนอยู่ตรงประตูหน้าห้องทำงานคุณครูใหญ่ ซึ่งถูกเปิดกว้างรอไว้ แล้วกอดอกมองจ้องไปที่คุณครูใหญ่ของเนอร์เซอรี่ด้วยแววตากดดันเขาแบบที่สุด ชายชราชาวสวีเดน อายุหกสิบกว่าๆน่าจะใกล้วัยที่จะได้เกษียณ ก็รู้สึกกดดันและลำบากใจมาอยู่ไม่น้อย เมื่อผู้ที่เป็นเจ้านายท่านประธานใหญ่ของบริษัท มายืนกดดันเขาทั้งสีหน้าและแววตาอยู่ที่ตรงเบื้องหน้าประตูทางเข้าห้องทำงานส่วนตัวเข้ามากันอย่างนี้ คุณเหนือ กรวิทย์เดินเข้าไปใกล้ ห่างจากแผ่นหลังบางของดาวเหนือเพียงแค่หกสิบเซนติเมตร มามีคะ คุณลุงกรมานะคะ เสียงเจื้อยแจวที่ดูเหมือนจะหม่นเศร้าเหงาหงอยตามผู้ซึ่งเป็นมารดาไป รีบเอ่ยปากพูดขึ้นฟ้องผู้เป็นแม่ของตนแทบจะในทันที เมื่อเจ้าหนูน้อยเธอหันไปเห็นร่างสูงภูมิฐานมองดูสง่าผ่าเผยของกรวิทย์ เพราะเด็กน้อยเห็นคุณแม่ของเธอนั้นร้องไห้ แต่ด้วยความที่เป็นเด็ก และเธอก็ยังเล็กและไร้เดียงสามากเกินที่จะเข้าใจ ว่ามารดากับชายชราผู้เป็นครูใหญ่นั้นได้พูดคุยอะไรกัน ดาวเหนือหันหลังกลับมามองเขาตามทุ้มเสียงเรียกของอีกฝ่าย คือ คุณกรณ์ คุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ เมื่อเห็นว่ากรวิทย์ยืนอยู่ไม่ห่างจากแผ่นหลังตนดาวเหนือก็ยิ่งรู้สึกแปลกใจที่ได้มาเจอเข้ากันกับชายหนุ่มที่นี่ เออพอดีผมแวะเข้ามาทำธุระแถวๆนี้นิดหน่อยนะครับ แต่พอได้ยินเสียงพูดคุย ผมก็จำได้ในทันที ว่านี่น่าจะเป็นเสียงของคุณเหนือ กรวิทย์พูดพลางอมยิ้มละมุนขึ้นที่มุมปากหยัก ทำเอาครูใหญ่นั้นรู้สึกสับสน เพราะเขาทำงานให้กับท่านประธานหนุ่มหล่อมาหลายปี แถมบ้านของเจ้านายก็อยู่ไม่ไกลจากเนอร์เซอรี่รับฝากเลี้ยงเด็กอ่อนแห่งนี้ แต่นับครั้งได้ที่ผู้วัยชรากว่าจะได้เห็นหน้าเจ้านายหนุ่มหล่อคนตรงหน้า นับสิบกว่าปีที่เขาทำงานอยู่ที่นี่ แต่ไม่ถึงสิบครั้งที่จะบังเอิญเห็นอีกคนมาวิ่งจ็อกกิ้งผ่านทางหน้าเนอร์เซอรี่ไปในช่วงเวลาเช้าตรู่ ราวตีห้าหรือหกโมงกว่าๆของช่วงฤดูใบไม้ผลิบาน แถมท่านประธานหนุ่มก็ยังชอบวางทำสีหน้าเป็นเรียบเฉยต่อกับบุคคลที่ได้เคยผ่านเลยเข้ามายังชีวิตของเจ้าตัวอีก เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณเหนือ เมื่อชายหนุ่มเห็นน้ำตาของอีกคน เขาถึงกับหัวใจหล่นวูบลงแปลกๆแต่จะไปโกรธครูใหญ่ประจำเนอร์เซอรี่นี้ก็คงไม่ได้ เพราะกรวิทย์เขาเป็นคนโทรบอกเพื่อสั่งการออกไปเอง ว่าไม่ให้เนอร์เซอรี่นี้รับเลี้ยงเด็กที่เป็นลูกของดาวเหนือ คือคุณกรณ์ผมไม่รู้ว่าผมควรที่จะต้องทำยังไง กรวิทย์ฝืนใจตนเองไม่ไหว เขาคว้าร่างคนตรงหน้า ดึงเข้ามาโอบกอดเพื่อปลอบขวัญ ไม่เป็นไรนะครับคุณเหนือ คุณเหนือใจเย็นๆนะครับ เรากลับบ้านกันก่อนดีไหมครับ ดาวเหนือยังไม่อยากกลับ เพราะเจ้าตัวยังอยากอยู่ที่นี่เพื่อเอ่ยกล่าวขอร้อง เพื่ออ้อนวอนต่อครูใหญ่ จบตอน ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าคุณกรณ์กำลังมีแผนที่จะทำอะไรต่อจากนี้นะคะ ทำไมถึงไม่ยอมให้คุณครูใหญ่ของเนอร์เซอรี่นี้ รับเลี้ยงน้องเพลงลูกของดาวเหนือนะ ก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะคะใน อี พี ที่สามนะคะ ซึ่งเรื่องนี้แอดอาจจะอัพช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามีเรื่องรักกับนายโฉดแล้วก็คุณหลวงทะลวงใจแล้วก็สงครามมาเฟียแล้วก็ซีดภาคสองนะคะ ที่ยังจ่อคิวอยู่เนาะ ก็เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ